สำบายดีพี่น้องสำบายดีตอน ใกล้สิเที่ยงพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ยังบ่ทันขึ้นยังบุกกันอยู่พี่น้อง นี่ก็หากับพักกันจากไถนาเลยพี่น้องเอ้ย พักผ่อนให้ พอมินี่ลุยต่อ แน่ดำหนัก <laughs> ควักแวบแวบ คนเดียวอีกได้บ่ได้ปานนั้นอีก ลงมาไกลเดี๋ยวได้พี่น้องเอ้ยพี่ฮอดพี่แหละ บ่ว่างแล้วเผาจักบ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสาวจ่อยซะก่อน เพิ่นเอามาแต่น้องเพิ่นพี่น้องระยะไกลขนาด เดี๋ยวไปสัมภาษณ์สาวจ่อยก่อน สาวจ่อย ฮ้อนอยู่บ่ ฮ้อนแห้งสำใด
หนาวหมดผู้บ่าวค่ะว่ะ
อ๋ออยู่พี่น้อง ต้องมวยต้องมวยพี่น้อง
ดำหน้ามือที่สองบ่นี่ เมื่อวานนี่ดำนะเขาเจ้าอยู่นี่นี่นะ ดำอยู่นั่นนี่
ก็ลบตามบ้าน
เออดำหน้ามือแรก
เริ่มแล้ว
บ่าวน่ะบ่มีอารมณ์บ่ อารมณ์เสียเลย อยากเข้าใจนะ
หืม
บอกกูบ่าวมาด้านหน้าหน่อย บอกด้านหน้า มาตากแดดกัน ท่านบ่ท่านดำหน้าบ่เป็นก็มานั่งอยู่ท่านแท่หน้าก็ได้กำลังใจ
ผู้แรกผู้บ่าวเสืออันเสือเขียวเสือ
บ่ได้มื้อนี้โสด
ผู้เห็นบ่ผู้บ่าวเสือเขียวผู้น่ะผู้
โสด
ผู้
โสดมื้อนี้นะเนาะว่าเนาะ
เห็นเด้ผู้บ่าวเสือเขียวผู้แหละ
อย่างตามกฎรถไทยดูสิเป็นลมแล้วผมคน นี่คือพูด อันนั้นผัวเขาเขาบ่แม่นผู้บ่าวบ่ เขา
ฝนก็ตกแต่แต่ทงเดียว ฝนตกดีทงนี่ น้ำไหลสนั่นอยู่
บอกว่าขี่ไป
โอ้ เคยหลาวันวันปุยฮอดลุ่มพู้นล่ะ โพดอะไรพี่น้องเอ้ย รถไถสองคันพี่น้อง คันหนึ่งคาดคันหนึ่งไถ น้องน้องสาวหลาเพิ่นเฮ็ดคนเดียวเลย ไม่ต้องสน
หน้าบ่เคยจอดขั้นนั่น
ฮะ
หน้าเราบ่เคยจอดขั้นนั่น
แน่ใด
แล้วหากระยุดมาหากระยุดเลย วัดกระปักกลาง
<laughs>
คนจำเป็น แล้วให้นี่ก็สิขึ้นพี่น้องเอ้ยผู้เดียว
นี่นะโอ้ยก็พูดได้สองโมงแรกหมดแล้ว
จักโมงเลย
เดี๋ยวนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้ว
จะไปเอาโมงละ
ฮะ
จักนาที
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงอันสิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงแปดนาที บ่แล้ว
โอ้ยแม่
<laughs> กูแล้วดอกเบิ่งทรงแล้ว พอพอมินนี่อยู่น้อยทางนี้ เคยลานักวานพุ้ยนี่ก็วาดไปเรื่อยๆชอบทงแหละ <laughs> นักวาดพุ้ยชอบทง
จ้าหมดหมด
<laughs> จักสิดำฮอดหรือบ่เพิ่นไปวาดไปเพิ่นเลยเพิ่นน่ะ
น้องเด้อไทยนาเด้อ
ดำหน้าก็มีสองกลุ่มพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็พักผ่อนก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้ได้เบิ่งนำกัน เอาคู่ไปให้บ่าวฝั่งลาวซะก่อน น้ำก็ไหล อาบลงมาพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นใหญ่ใครจะดอกน้องใหญ่น้ำหลายน้ำเลิกพร้อม น้ำเศร้าจอยผมจักบาทเอ้า
ไปพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ดำนาดำนา
และ ดำหน้าเลยนี่
ทำหน้า
อืม ดำหน้าแห้งแล้งพ่อแม่เอ้ยจูบเอา
จูบน้ำมาแต่นู่นบ่เลยพี่น้องเอ้ยปู
จูบมาแต่น้องโคน
นู่นไกลๆพู ปล่อยลงมา
ต้นต้นหมองเดียวพี่น้อง
อืม
ฝนตกบนเดียวไหลลงมาเนี่ย ฉัน
ปีหน้าว่าบอยพ้นดีที่ปีนี้
ให้เพิ่นเบิ่งแน่บอนบ่จูบแห้งแล้งหลาย
คนละคนละภาคทงนะพี่น้องคนคนละข้างเนี่ย
แห้งแล้งหลายขี้ไทยแห้งครึ่งๆอยู่ จูบหน้าจูบพี่น้องเอ้ย ฝนฟ้าฝนบ่ดีปีนี้
ดำนามือแรกของสาวจอยพี่น้องเลย แต่ว่าดำนาตากแดดผมเป็นดำนาตากฝน
อืม ตากแดด
ตากแดดโอ้ยฮ้อน
อืม
ก้อนขี้เมฆ
ฮ้อน เจ้าหน้าพ่อแม่เอ้ย
สาวนาฮอดฤดูกาลแล้วก็ต้อง
อ่า
ลงมือ พ่อแม่พาเฮ็ด
คำบ่เฮ็ดคำบ่ได้กิน
แม่นแหละ
เจ้าหน้าเฮา
สิได้พากันพักเที่ยงอะไรพี่น้องเอ้ย อีกจักน้อย สาวจอยไปป่าลิบๆเลย เริ่มสิเที่ยงแดดก็เริ่มฮ้อนพี่น้องเอ้ย ว่ายังกอบพุ่นน่ะนะ
บ่เพิ่นเอาคาดไว้เพิ่นว่า
สิดำได้ติ
เออเป็นดินอย่าง อันนั้นน้ำไหล
มันเจ็บแจบได้
เออแก่ได
สิเป็นหยัง
มาลี
ว่าบ่มือคนงานเฮา
หลายคน
ท้องเล็ก
หลายคนบ่ ถ้าแกงกระดับหลายคนเนาะ
<laughs> ก็เจ้าก็จิว่าว้าย เดี๋ยวไปกินน้ำซะก่อนเดี๋ยวสิมา อ่านอีกน้อย เตรียมการไว้พี่น้องเอ้ย ป้าถูกผู้ได้นะกั้งจ้องป้า เตอ นักเขียน ฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนโพดฮ้อนโพ โพดโพว่าฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนอะไรรอพี่น้องเอ้ยโอ้ย เลิกแล้วเพิ่นว่า
ไปกินข้าวแป๊บเดียว
เลิกงานแล้วเพิ่นว่าพักผ่อนตอน
พักเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย
รอบเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ก่อนกินข้าวกินปลา
แล้วตอนแรกลงมาอีก
แก้มนะ มีอารมณ์แท้
ยังโอ้ยน้ำก็เบิดเลยได้ น้ำเย็นๆจากบาทได้เนาะ
น้ำเบิดจะแค่เลย
กินน้ำเย็นๆจักบาทเด้อระบ่าว
น้ำกระเซ้าเย็นแล้วสิเฮ็ดจังไดบัดนี้
ไปหอดเที่ยงเลยล่ะ
ปลาบูเฮ้ย
เออหนึ่งเที่ยงนะ
เพิ่นเฮ็ดหยังกินเนาะวันนี้เนาะ
จากมีเมนูหยัง
เมนูเนี่ย
อีปึก
สงสัยสิแม่นแกงไก่แกงเป็ดบ่จัก
ขัวมาหัวใจหมู หมูขานห่านเด้
เดี๋ยวไว้พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง